เริ่มต้นสิไปใส่เบ็ดก็ หาเหยื่อก่อนครับ อันอีสานเอิ้นขี้ไก่เดือนครับ เอาครับได้เหยื่อมาแล้ว หาทำเล ได้ทำเลแล้วก็ปัก
ซ้อมไปแล้วเดะนี่ยังบ่พลาดเลย
สถานที่เหมาะๆครับ ปลาไหลปลาข่อ บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้อง มีลุ้นนะครับพี่น้อง ดึงแล้ว มันได้เข้าบ้านอยู่ ติดแล้วบ่ได้ จกหามันจกหามัน เห็นบ่
ไปไงเด็ก
อะไรวะ
ตึกเด้อพี่ตึกเด้อ
เห็นตัวมันบ่
บ่เห็นว่ะ
มันดึงไว้นะ
ดึงไว้
ดึงขึ้นตัวนะ
เอาเจ้าจะมาลองพี่นะ
ดึงตัวขึ้น
จะมาลองพี่นะเดี๋ยว
มามา
เดี๋ยวผมจัดการให้
หลังนั้นตีกันไป
แต่ว่านี่เป็นป่าไง
โอ้ สองหลังนะครับติดน้ำกันนะ
จับเชือกไว้
อยู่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 มันดึงง่าย
ดึงแห้งว่ะ
กระตุกดีๆด้วยอะ โอ้
เนี่ย
หามึง
ปลาไหลเอาหลุด
อะไรเดี๋ยว
ปลาคอน้อย
สองตัว
เอาติดสองตัวเดียวเนี่ย
ตัวนี้ขึ้นมาผมเลยจับผมนอนอยู่ดี
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ไป
นี่
ห่วงหยาไปแย่ละ กันมึงกู ปล่อยมัน
มันขี้ดินบ่ไป
บอวิมันของหยาไว้ งานได้ผ้าออกอยู่นะ อู้สิรุดตัวนี่ ซ่อมได้เล็ก เดี๋ยว มึงดีๆกัน
ที่รู้เรื่องนะ
สิรุดได้ ซักหัวมันเลยเนี่ย ซักหัวมันเลย
ให้มันถึกๆเนี่ยเอาไปอัดถือบ่
ถือดิเฮ้ยว่าถึงไหม
เอาจับปานใส่
เออเอานั่นแหละใส่เลย ลงเลยเออเดี๋ยว
เมียดจะใส่เมียด ดึงเบ็ดกันมาเนาะ
เป็นปลามัน
มาแล้ว หนึ่งตัว
นาทีระทึก
อยู่ในดินพร้อมนะอู้
อู้
ขาด
ตายบ่ไอ้ข้าเดียวมันตายนี่ดิน เดี๋ยวมันตาย
ปืดมาก
ขาด ง่าย
หูมันเลยน้อง
ตัวใหญ่ป่ะพี่
เออ
ขาด ขาดอ่ะ
ดึงลงหูเลย เบิ่ง
กำหัวลมป่ะพี่
บ่ทันได้หอดโตอยู่อยู่ในดินบกเครื่องนึงพุ่นน่ะ
ใหญ่กว่านี้ เห็นกระป๋องยาป่ะ
เลิกปานเนี่ยบ่รอด